สบายดีเอฟซีเนาะวัอน,นี้สิมารีวิวเวียงานทางด้านยิป,ปักทักเซลทางด้านหัตกรรมของไอ้น้องเมยิงลาวเนาะสีมือของเมยิงลาวอันนี้แมนแม่พิมเนาะแม่พิมพ์ของเวียกงานทางด้านนิป,ปักทักเซลเนาะอันนี้เป็นแม่พิมพ์ที่ทางรงงานเพิ่งส่งมาให้เหตุแล้วก็มีอ,อันที่สองก็คือมีด้ายเนาะสลับสีตามแม่พิมเนาะ แม่พิมพ์ออกมาลากหลายสีก็เมนไซส์สีลากหลายสีเนาะตามแม่พิมพ์พื้อนออกมาให้อันนี้เมนไซส์ได้เนาะก็มีหลายสีคือรูปพาพที่น้อยได้แสดงขึ้นมานี้เนาะอันนี้อุปกรณ์ในการจจเเรี่ยมนิป,ปักทักเซลสีมือไอ้น้องมียิงเนาะนอกจากได้แล้วก็ยังมีมีดกระตัดคือกันไก่เนาะกันไก่แล้วก็มีเข็ม เข็มบอดี้ไลน์นาะสามดวง,ดงแล้วก็ก้อนดำๆนั่นแมน่นอาขี้พึ่งเนาะขี้พึ่งสดๆเนาะเอาไว้แงหูเข็มเนาะเอาไว้ดึงส้นหูเข็มเพื่อนว่าเนาะอันนี้แมน่นเตโพเตเมเฮาเนาะของบูฮานสดๆเลยตัวนี้เข็มเข็มนี้กระบอแม่นสีซื้อเอาตามท้องตลาดเนาะเข็มเซ้วโดยเฉพาะของโรงงานเพิ่งส่งมาให้อันนี้แม่นก้อน ขี้ผึ้งเนาะสิได้หุกส้นเข็มส้นอันไดให้มันแข็งแล้วก็เยได้ได้ง่ายขึ้นเนาะอันนี้อุปกรณ์อุปกรณ์ในการหยิบปักทักเซลล์บดี้มีอย่างยักแบบง,ง่ายๆพี่น้องเนาะแบาบยง,ง่ายๆอันนี้เมนอุปกรณ์เนาะมีกันไก่แล้วก็เข็มสามดวงเท่านี้เนาะแล้วก็มีได้แล้วก็มีขี้ผึ้งเนาะ ที่เพิ่งนี้เมนเตโอเตเมเตบูฮานอากาศมาเนาะโบต้องหาอันเงยเนาะนย,ยังไซแบบบูฮานอยู่พี่น้องสบายกลัวกับบได้เสียงงบอันนี้เป็นอุปกรณ์ในการยิบป,ปักทางแซวต่อมาก็คือแม่นเพท,ที่เป็นหูกตานางตากะโรน้อยเนาะเป็นเพอันนี้เป็นเพิ่นตัดมาตามห้องงานเพิน ให้เซลล์ตามขนาดลงกว้างและลุงยาวเท่านี้เนาอะอน,นีเป็นเพลหินโบล,ลักษณะที่เป็นหูปน,น้อยๆกระปองกระเปงเม่นลักษณะคือตากระโรเนาะเป็นหูปตากระโรสี่เหลี่ยมเนาะสี่เหลี่ยมขนาดของเมเปแล้วแต่ขนาดที่ว่าพื้นห,กห้กลวให้หนยาวสมดายเนาะอันนี้อุปกรณ์นในการเกี่ยมเห็ด เรียกงานทางด้านหัตถกรรมสีไม้ลายมือของไอ้น้องมียิงลาวเนาะบริปะนี้คมประเพณีอันเกา่าเดาอันเก่าเดิมเนาะอันดั้งเดิมของพ่อแม่พี่น้องชาวลาวแล้วก็มีแม่พิมพ์เฮ็ดออกมาตามแม่พิมพนี่พี่น้องเบิ่งนํากันว่ามันสีคือบบเนาะมันสีคือตามแม่พิมพ์พนนเพื่อนแผ่นแผ่นกระดาษนี้แผ่นแพ่นนี้บบได้มีโฮตอย่างเด้อ บมีหูปอย่างมีแต่เพนสีดับล้วนๆแล้วก็มีตากระโหลเท่านั้นเนาะเป็นลักษณะคือตากระโหลเนาะแลวก็เฮาไซแนวคิดมันสมองเฮาออกมาตามแบบพิมพ์ให้มันเป็นคือน,นี้ให้มันออกลักษณะนี้สีสันหูปสีต่างๆการลงสีต่างๆเนาะลงด้ายลงใส่เพนๆนี้ให้มันถึกตามแม่พิมพ์ถึกตามแม่พิมพ์ที่เพื่อนวางออกมาเนาะ อันนี้แมนรวมทั้งเมื่อนี่เมนอุปกรณ์เนาะสิ่งสําคัญก็คือเข็มเข็มนี่แม่นทางโรงงานเป็นส่งมาให้ทางร้านกันไก่พร้อมเนาะกันไก่นี่ใซสตัดด้เนาะไสตัดด้ขี้พิ่งอันนี้ก็คือเวาวมาขันต้นอะไรเนะาะไซสเบบูหานอยู่เนาะประหยัดงบเนาะประหยัดงบเอาไว้ดึงส่วนด้ายแล้วกันง้ได้เข้าหูก้นเข็มแบบง่ายด้ที่สุดพี่น้องตรงไซขี้พิ่ง มาเบิ่งน้ากันว่าสีเป็นจังไดพี่น้องอันนี้อยู่ในขั้นตอนอุปกรณ์ในการนิบป,ปักทักเซลของไอ้น้องแม่ยิงลาวเนาะมาเบิ่งน้ากันเนาะสีเริมแล้วพี่น้องก็ยังกาเกี่ยมเบิ่งว่ามันครบแล้วบอเฮ็ดถืกตามแม่พิมพ์สีขาวมันจะตักตักไปตามสีขาวที่แม่พิมพ์บอกแม่พิมพ์ให้เฮ็ดอะไรเขาต้องเฮ็ดตามอันนี้คือแม่พิมพ์ของ นี่ปักักเซลให้ออกหน้าตาเบบลักษณะนี้เนาะให้ลักษณะนี้อันนี้ก็คือเพกระถุงเปะเนาะลวงยาวให้มันออกลักษณะนี้พี่น้องออกมาป็่นคลายคือนย่งนี้ตามเมพิมพ์คือโบคือโบคือเทโบมาเบงน้ำกันคือเทเบเนาะสีสันสีสันเดี๋ยวนี้โบแมนเต็มเด้อหูที่ได้ปักเอาเนาะปักตามเมพิมพ์ลงใส่เพนเพ ตามเมพิมพ์น้องใส่เป็นแพรอันนี้เมนสีมือยิบปักทักเซลของไอโนโ้น้องเมนยิงลาวเนาะโบปะดังเดิมฮีโคองพีนีลาวเกี่ยวกับวัฒนธรรมลาวเนาะวัฒนธรรมลาวก็คือสีมืออันดังเดิมของเตเก้าเทกโกนของพ่อของมเมเฮาเนาะปัจจุบันนี้ยังไซย้อนยุกมาอยู่เนาะมาโบด้ปะในวางเนาะเอามานำไซ เพื่อนเสียไปเฮ็ดอย่างขาบงฮวงตามหงงานเนาะสั่งมาแต่ฮงงานอยากอยากเฮ็ดเพื่อนก็ส่งมาเอาอยู่ในคนหลวงเวียงจันทร์ยันคนหลวงเวียงจันทร์เอาตามสีมือเฮาเฮ็ดได้แต่ให้ออกมาตามเมพิมพ์ที่เฮ็นนี่คือบ่พี่น้องซัดบ่ซัดบ่คือบ่สีสันคือบ่คือเป๊ะเลยพี่น้องบอเมนฮุบเตมเด้อตัวนี้ทักเซลออกมาแล้วเนาะ กะขายก็คือโบเมนขายคือคือแท,ท้คือว่าพิษตาหน้างหนึ่งกับโบได้พี่น้องพิษตาอันนี้โบทันนี่แล้วเด้อสีลงโบทันนี่ครบสุดเนาะพิษตาหน้างหนึ่งกับโบได้หรือว่าตากรูนิ่น้อยหนึ่งกับโบได้ต้องเอาตําฮเแบบแม่พิมให้มันสะจนินกําลังเลิมเนาะอ,อันนี้แม่น,น้องสาวน้องสาวเอาได้แปะใส่ขี้ผึ้งเอาได้แปะใส่ขี้ผึ้งแล้วก็โฮโฮให้ให้ ส่วนได้มันแข่งเวลาเขาแย่เข็มนี่แป๊บหนึ่งพี่น้องแป๊บหนึ่งสำเร็จไปด้วยดีในการแย่คุณเขบนี้ละขี้เพิ่งคือผลผลดีของขี้เพิ่งเนาะน้องสาวกำลังลงมองือนิปักทักเซลเนาะเมนอาซีบบเมนอาซีบรักของเพิ่นเอ้ออาซีบเสริมเวลาว่างวันเสาร์วอาทิตย์หยุดงานเนาะหยุดงานหยุดงาน เพื่อนเป็นหมอเนาะเพื่อนเป็นหมอเป็นพยาบาลเนาะเพื่อนก็นยังเอามาเฮ็ดอยู่บ้านอันนี้น้องสาวลาน้องสาวลาของน้อยทีทเคเองเนอะเพื่อนกำลังลงมือยิบป,ปักทักเซลลเนาะมันสิออกมาหน้าตาเป็นคือแนวได้พี่น้องเป็นคือแนวไดไ้ถ้าเบิงน้ำันมันโบเมนง่ายนะพี่น้องต้องใช้เวลาต้องใช้เวลากับใช้สมองพร้อมตาก็ต้องดีพร้อมเนาะ ตากระท่องดีพร้อมเพราะว่าเพื่อนไปเต็มโฮมไฮตามเพนเพเข้าจินตนาการออกตามแบบแม่พิมพ์เองจินตนาการตะตามแม่พิมพ์ของเพื่อนไ้มาต้องคือต้องเป๊ะเลยตรงเป๊ะเลยเนาะการยิบป,ปักทักเซลของเพื่อนสำเร็จลงไปด้วยดีตัวนี้เพนตัวน้อยเนาะเพนตัวน้อยคือบบพี่น้องคือบบคายคือโบบอริวาว่ากคายคือเป๊ะเลยตัวนี้สำเร็จแล้ว ตัวนี้สําเร็จแล้วสําเร็จไปด้วยดีอาจจะแม่นของไอ้น้องเล่าสูงเนาะดูว่าส้นเผ่านมะ้งเนาะตัวนี้เนาะเพื่อนจะเอาไปเฮ็ดอย่างเข้ากระบอกหูอาจจะแมนตามคิดว่าเนาะตามคิดว่าอันนี้มีโฮงงานมีโฮงงานที่ให้ไอ้น้องมันยิงได้มีเวิคิดงานทำเนาะก็ได้ค้นคิดออกมาถ้าผู้ใดอยู่ในประเทศลาวก็อยู่ต่างเพลงต่างประเทศอยากคิดอยากทำก็ทิดโตหาเพื่อนได้ เพื่นได้เนาะเพื่นกระส่งไปให้อันนี้ซีมาให้เบิง้งวัดแล้วๆตัวที่แล้วๆก็แม่พิมพ์คือบอพี่น้องเป๊ะเลยเนาะบนเมนฮูบเต็มเดอ้อบนเมนฮูบเต็มอันนี้เซลด้วยมือของน้องสาวคนนี้เองเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บายบาย